สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีทั้งมือหนึ่งและก็มือสองครับวันนี้ทยอยส่งมอบลูกค้าชุดแปดคูณแปดพี่น้องทางสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็มีพี่น้องทาง จังหวัดพะเยานะครับสำหรับแปดคูณแปดนี่ทยอยส่งมอบลูกค้าชุดลำโพงชุดแปดคูณแปด สี่คูณสี่อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งครับทยอยส่งมอบงาน packing อัปเดตทุกชั่วโมงนะฮะให้ได้ชมกันด้วย sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วทั้งหมดแปดใบครับชุดนี้ไปที่สุราษฎร์ธานีบริเวณเส้นรอบเมืองหน้าสนามบินนะครับลูกค้าส่งพิกัดมาทีมงาน ที ดี ห้า อยู่ที่โซนภาคกลางครับพรุ่งนี้ท่านที่จะสั่งจองหรือว่าอัปเดตอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆก็ยังสามารถสั่งจองได้นะครับหรือว่าจะขายเครื่องเสียงมือสองก็รถยังอยู่ที่โซนภาคกลางสองวันนะครับกับทีมงาน ที ดี ห้า นี่ครับแปดคูณแปดประกอบสดๆกันวันนี้กี่โมงก็ตอนนี้ประมาณสิบหกนาฬิกากี่นาที ตอนนี้กี่โมงตอนนี้กี่โมงแล้ว
บกนาฬิกาสิบห้าห้าสิบห้านาทีครับ
สิบหกนาฬิกา
ห้าสิบห้านาที
ห้าสิบห้านาทีนะไม่ใช่หกสิบนาทีนะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ที ดี หนึ่ง สิบสองนิ้วก็ยังขายดีนะครับ นี่ไปกับชุดแปดคูณแปดแล้วชุดนี้ไว้ที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็มีชุดจากพะเยาต่อนะชุดนี้แปดคูณแปดต่อนะครับแล้วไปที่พะเยานะครับอัปเดตอุปกรณ์ต่างๆโปรโมชั่นมากมายให้ได้ชมกันยามเย็นๆนะครับวันนี้ นี่ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นี่ก็แปดคูณแปด สิบแปด Pro ทู นี่ สิบแปด Pro ทู ชุดนี้ก็ เตรียมส่งมอบไปที่จังหวัดพะเยานะครับชุดนี้ไปที่พะเยา อุปกรณ์ต่างๆก็เตรียมเดินทางที่ไปที่พะเยาครับชุดนี้ครับแปดคูณแปดแล้วก็มีสี่คูณสี่อัปเดตโปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีวันนี้นะฮะวันที่ห้ากันยายนบรรยากาศ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหกนาทีเนี่ยยามเย็นครับอัปเดตทุกนาทีอัปเดตทุกชั่วโมงโปรโมชั่นมากมายเครื่องเสียงกลางแจ้งอุปกรณ์ต่างๆโปรดีที่เด็ดนะครับนี่ที่ที่หนึ่ง สิบสองนิ้ว สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตู้พร้อมดอกลำโพงสามร้อยห้าสิบวัตต์แหลม unit คอมสี่สี่ network ในตัว นะครับนี่ก็ทยอยส่งมอบท่านที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์ต่างๆครับ สินค้าโปรโมชั่นมือหนึ่งแล้วก็มือสองให้ได้ชมกันนะครับอัปเดตทุกวัน sub bass เทอร์โบ ห้าพันสองร้อย บาทสองใบนะครับไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนี่ครับ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วเป็นรุ่นฝาหลังกันน้ำครับช่วงนี้ครับบรรยากาศของช่วงอ่านี่ครับนี่ sub bass เทอร์โบสองใบ ห้าพันสองร้อย บาทแต่ถ้าสั่งสี่ใบ โปรโมชั่นอยู่ที่ นะครับโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่น กับสี่ร้อย บาทเท่านั้นถ้าสั่งสี่ใบนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษที่อุบลราชธานีครับ sub bass สิบห้านิ้วเทอร์โบ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับนี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท sub bass เทอร์โบสิบห้านิ้วแม่อัตราภูเขายี่สิบมิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับกับ sub bass เทอร์โบสิบห้านิ้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแม่อัตราภูเขาสวยๆกับสีระเบิดนี่ครับดูครับเนื้อสีนี่ไม่ต้องบอกเลยว่าพ่นแบบไม่ต้องประหยัดครับพนักงานที่นี่ครับพ่นเต็มที่เลยครับ พ่นที่สุดแล้วก็หักเงินพนักงานครับ <laughs> ซับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วก็ ห้าพันสองร้อย บาท สองใบนะครับ สองใบ ห้าพันสองร้อย สี่ใบ หนึ่งหมื่น กับ สี่ร้อย บาท แล้วก็แพ็กเกจพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สิบแปด Pro ทู อ่าแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย บาท ลำโพง สิบแปด Pro ทู เฉพาะลำโพงก็ตกละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าสั่ง สี่ ใบ สี่ ดอก ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่โปรโมชั่นพิเศษวันนี้บอกแล้วว่าอัปเดตทุกโปรอัปเดตทุกโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกชมกันวันนี้เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์ พี เอส สิบสอง นิ้วมาเป็นตู้มาตินครับ มาติน สิบแปด นิ้ว สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตู้เปล่าตะแกรงปั๊มโรงงานไม้อัด ยี่สิบ มิลครับ ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นคุณภาพนี่ครับ คุณภาพเนื้อไม้สีโจตันนี่ครับนี่มีตะแกรงปั๊มนะตัวนี้นี่ตัวนี้มีตะแกรงปั๊มด้วยครับยังไม่ได้ขันใส่ แต่ตัวนี้ลูกค้าที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน พี เอส สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว ขอบคุณทุกการติดตามโปรดีทีเด็ดยามเย็นวันนี้ ห้า กันยายนที่อุบลราชธานีเร่งทุกแผนกเร่งทุกแผนกงานช่างเร่งทุกแผนกงานเครื่องเสียงครับนี่สุราษฎร์ธานีเส้นรอบเมืองบริเวณแถวปากทางเข้าสนามบินลูกค้าแจ้งมา แล้วก็จะมีพะเยานะครับที่ตัวอำเภอเมืองครับตัวนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะให้ลูกค้าแจ้งพิกัดมาตามนี้ครับแล้วก็มีสองคูณสองแล้วก็สี่คูณสี่ขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรโมชั่นอัปเดตวันนี้ ห้า กันยายนที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด โปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด ยังเป็นเบอร์เก่าที่สามารถติดต่อทางระบบออนไลน์ต่างๆ ทุกช่องทางของการติดตามแฟนเพจ ที่ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี Facebook Live อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่หรือว่าหรือไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะฮะอุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอที่อุบลราชธานีขอบคุณครับ สวัสดีครับ